โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เสนอ นวัตกรรม APS 4 Steps New Normal โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร จากสถานการณ์ของโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้ ส่งผลให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่โรงเรียนนั้นไม่สามารถกระทำได้ ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 นี้ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนออนไลน์ตามขั้นตอน APS 4 Steps โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 จากรูปแบบนวัตกรรม APS 4 Steps New Normal 2. เพื่อให้นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีทักษะผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 ด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 3. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 APS Step 1 Survey ขั้นสำรวจความพร้อมของนักเรียน ครูและผู้ปกครอง ใช้วิธีการประชุมครูและผู้ปกครองในสายชั้นด้วยระบบออนไลน์ และสร้างแบบสำรวจปัญหาที่เกิดจากการเรียนแบบ On Hand โดยใช้ Google Form APS Step 2 Search and Create ครูทุกกลุ่มสาระสืบค้นความรู้ อบรมออนไลน์จากสพป.สุรินทร์เขต 3 และจากหน่วยงานอื่นๆ ครูในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สร้างสื่อ จัดทำคลิปการสอน ประกอบการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อใช้ประกอบการสอนออนไลน์ APS Step 3 Study นักเรียนได้เรียนออนไลน์โดยใช้ Google Meet Line Meeting และสร้างห้องเรียน Google Classroom บรรยากาศการเรียนออนไลน์ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียน ครูและผู้ปกครองติดต่อกันผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน และไลน์กลุ่มห้องเรียนรวมชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
ซอนซอนซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดลาซอนโด โดลาโดโดลาซอนโด ซอนลาซอนมีเรโด
ค่ะ อักษรควบนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าคำควบกล้ำนั่นเอง อักษรควบคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ สองประเภทนั่นก็
ไม่เห็นกลับคืนมา นิจจาเอ๋ยจะคลอดบุตรสุดใจ เมียไม่เคย ที่ไหนเลยจะตลอดรอดชีวา นางครวญคร่ำร่ำไร ให้ละห้อย น้ำตาย้อยพลั่งพราย ทั้งซ้ายขวา ให้กลุ่มกลัดอัดอั้นวันวิญญา ด้วยเป็นปลา
บรรยากาศการสอนออนไลน์
Favorite. What is your favorite subject? My favorite subject is PE.
เราจบ หน่วยที่1ไปแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเรื่องของ ดอกไม้ แต่ว่าอันนี้เป็นหน่วยที่2เป็นหน่วยย่อยของหน่วยที่2อีกทีนะคะ ซึ่งหน่วยที่2จะมี แรงโน้มถ่วงกับโลกกับตัวกลางของแสงนะคะ แต่วันนี้เราจะเน้นเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกก่อนนะคะสำหรับแรงโน้มถ่วงของโลกจะมีหัวข้อย่อยนะคะสี่หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก หัวข้อที่2มวลและน้ำหนักของวัตถุ หัวข้อที่3การ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ เราเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ครูจะมาสอนเรื่องการคูณโดย มีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 การคูณแบบแนวตั้ง มาดูตัวอย่างกันนะครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้มาพบกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
การกำหนดช่วงเวลานี้มีความสำคัญยังไงนะคะ แน่นอนว่าในอดีต100 ปีพันปีหมื่นปีที่ผ่านมานะคะ มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจดจำเรื่องราว หรือว่าการเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นทีหลัง แล้วก็เพื่อให้ง่าย
กล้ามเนื้อ เรียบ กล้ามเนื้อเรียบนะคะ กล้ามเนื้อเรียบนี้จะอยู่ตรงไหนบ้างคะ อยู่ตรงไหนบ้างกล้ามเนื้อเรียบอยู่ตรงไหนบ้างลูก
หูค่ะ
ไหน อยู่ที่ลำไส้
Can swim. I can
I can swim.
I can swim.
I can swim.
You can swim.
You can swim.
APS Step 4 Student Assessment การวัดและประเมินผลผู้เรียน ใช้วิธีการสังเกตการมีส่วนร่วม การส่งงานผ่านไลน์และ Classroom ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินพฤติกรรมนักเรียน นักเรียนประเมินความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์ ผลการใช้นวัตกรรม 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้รับความรู้และประสบการณ์จากการเรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 2. ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และประเมินพฤติกรรมนักเรียน 3. ผู้ปกครองร้อยละ 100 ประเมินพฤติกรรมนักเรียนผ่านเกณฑ์ 4. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ภาพรวมในระดับมาก สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุบาลปราสาทศึกษาคาร สพป.สุรินทร์เขต 3 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ